สวัสดีครับพี่น้องปองไปครับพี่น้อง เอฟ ซี หมอแคนแฟนหมอลำวันนี้ถือโอกาสนะครับ มาล่ำที่อำเภอท่าแซะครับ จังหวัดชุมพร งานเล่นประมาณหกโมงแลงแรงก็เลยถือโอกาสมาช่วงนี้มาพักผ่อนสักวันทะเลครับบรรยากาศรอบข้างพี่น้องเบื้องหาดทรายสุดยอดครับหาดทรายสวยงามก็จะเป็นที่งานอาจารย์ดนตรีนะครับจะเล่นดีๆครับพี่น้องครับนะครับแบบสวยงามห้างเครื่องนะมาพอทะเลถือขวดมาเตรียมให้น้ำทะเลเมื่อโดยเฉพาะผมก็เอากระมังมาไว้ครับว่าโดนนั่นที่สิเดแบบว่ามาเบิ่งนะครับเบิ่งพี่น้องได้กับแบบขาวสวยดีเลย
Wow.
บรรยากาศแบบคลื่นเนี่ยพี่น้องเบิ่งคลื่นเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศแบบรอบข้างนะครับไปเบิ่งกันเลยครับผมอุ้ยคลื่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งกันครับความสวยงามบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆอุ้ยคลื่นชายหาดแบบขาวนะครับเบิ่งงานที่เมื่อแรงนี่ก็แสงสีล่ำนะครับเดี๋ยวเราจะเดินชมแบบชายหาดแบบน้ำใสดีครับโอ้ยบ่ได้เอาสุดมานำเรายอมดำเรายอมดำเพื่อชมบรรยากาศแบบดีๆนะครับไปเบิ่งครับไปเบิ่งอาจารย์ดนตรีเพิ่นว่ากันเฮ็ดอิหยังไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับพากันเฮ็ดหยังครับนี่
หอยหลอดครับ
หอยหลอดหาเห็นแล้วบ่หอยหลอด
นั่น
บ่นั่นขุดบ่อุ้ยขุดหาหอยหลอดพี่น้องเอ้ยว่ามันสิขุดสา
โยกบัวไงก็โยกอย่างนี้เลย
สิว่าครับพี่น้องหาหอยหลอดครับ
ฝ่ายบุ
ถ้าขึ้นบ่ขึ้นเห็นอันฟองน้ำขึ้นซื่อก็ว่าหอยหลอดขึ้นมันว่ามันพากันโจกกันครับบรรยากาศแบบวิวหลักล้านครับโอ้ยสุดชาติอะไรพี่น้องเลยสุดชาติอะไรหอดทะเลเอ้านะครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับผมก็เอาบรรยากาศแบบว่ามาเดินเล่จังซี่นะฮะเดินเล่นะครับให้พี่น้องเบิ่งเนาะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับติดตามให้กำลังใจนะครับบักหล่าหมอลำสุริยามาลัยทองนี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่ฮักให้หลายก็ขอให้ฮักน้อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวสิไปซื้อชุดบิกินี่ว่าซั่นว่านะครับเพิ่นว่าชุดบิกินี่ทีมหางเครื่องมันจะไปซื้อสิพาเพิ่นไปซื้อมาใส่เหรียญน้ำซะก่อนคราวหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ